วิธียกเลิกสั่งของใน Lazada ไม่ว่าเราจะจ่ายเงินไปแล้วนะครับ หรือว่าเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็สามารถยกเลิกได้ ถ้าร้านค้านะครับยังไม่ได้ส่งของให้กดเข้ามาที่ Lazada ได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ มากดบัญชีตรงนี้เลยครับ ต่อมานะครับ รายการสั่งซื้อ ถ้าผู้ขายนะครับยังไม่ได้ส่งสินค้า เราสามารถยกเลิกได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ผู้ขายนะครับส่งสินค้าแล้วจะไม่สามารถยกเลิกได้ทันทีนะครับเรากดมาที่สินค้าที่เราจะยกเลิกได้เลยครับ นี่นะครับจากตัวอย่างเป็นสินค้าชิ้นนี้เราเพิ่งสั่งไปผู้ขายยังไม่ได้ส่งเนาะก็ให้เรากดเข้าสินค้าได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถกดยกเลิกจากตรงนี้ได้นะครับ ต่อมานะครับจะมีให้เราเลือกเหตุผลในการยกเลิกสินค้า เสร็จแล้วนะครับก็เลือกเหตุผลรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดยืนยันได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับตั้งเป็นเก็บเงินปลายทาง ก็สามารถกดยืนยันเพื่อยกเลิกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับจ่ายเงินไปแล้ว ให้เรานะครับมากดเลือกช่องทางการคืนเงินจากตรงนี้ได้ครับ เข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางคืนเงินที่สะดวกได้นะครับจากตัวอย่างนะครับผมจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code มันจะมีนะครับช่องทางการคืนเงินเป็น Lazada Wallet กับคูปอง คูปองตรงนี้นะครับไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับ จากตัวอย่างนะครับผมเลือกเป็น Lazada Wallet แล้วกันเนาะ เลือกเสร็จแล้วนะครับก็กด Confirm ได้เลยครับ โอเคครับทำเสร็จแล้วนะครับก็สามารถกดยืนยันได้เลยครับ โอเคครับ ยกเลิกสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราตั้งการคืนเงินเป็น Lazada Wallet เราก็จะได้รับเงินคืนทันทีแบบนี้นะครับถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดย้อนกลับตรงนี้ได้นะครับ กดย้อนกลับ กดย้อนกลับอีกหนึ่งครั้ง ในหน้านี้นะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมาครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะเจอในส่วนของ Lazada Wallet เงินนะครับจะมาเข้าบัญชี Lazada Wallet ของเราแบบนี้ ในส่วนของยอดเงิน Lazada Wallet ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ จะนำไปซื้อของใน Lazada ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะถอนเงินใน Lazada Wallet เพื่อเข้าในบัญชี ธนาคารของเราก็สามารถทำได้เช่นกันครับถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะยกเลิกสินค้าใน Lazada นะครับ ถ้าสินค้ายังไม่ได้ส่งก็สามารถใช้วิธีนี้ไปยกเลิกแบบง่ายๆได้เลยนะครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ